สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmy Ja นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Tom and Jerry นะคะเราเป็นตัวนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรารอเข้าเกมกันก่อนเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเล่นหนึ่งเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นหนึ่งเกมให้ทุกคนดูนะคะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเคเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใช้หุ่นยนต์หนูของเรา
Is on site.
ไปดูว่าเกิดสถานที่ตรงไหนมั้งนะคะ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะไม่ เออตรงนี้จะมีชีสนะชีส เดี๋ยวจะไปเอาชีสเค้กด้านบนนะคะ มีชีสเค้กให้เราเอาชีสเค้กทั้งหมด เอ่มน่าจะประมาณห้าอันนะคะ เราจะต้องรีบไปเอาแล้วนะคะ เราจะต้องรีบไปเอานะคะ นี่ตอนนี้ก็จะมีเจ้าเหมียวอยู่ตรงนี้นะ เจ้าเหมียวก็ เออ เราจะต้องหนีเจ้าเหมียวให้ได้นะคะ ตอนนี้เราต้องการชีสเค้กประมาณหนึ่งอันนะคะที่เราต้องหาแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีเวลาทันค่ะ
Grab the cheese.
โอเคเราได้ออกรบแล้วค่ะ
หนูเล่นด้วยสิ
เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะ ตอนนี้ดูเหมือนเจ้าหนูจะหวาดกลัวเพราะเจ้าแมวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ก่อน เออเจ้าเหมียวมาพอดี ระหว่างนี้เราเอาชีสเข้ารังเรากันก่อนนะคะ ก่อนที่เจ้าเหมียวจะตามมาทันนะ เราผ่านเจ้าเหมียวมาได้อย่างง่ายดายค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบเอาใส่เข้ารังนะ โอเคเรียบร้อย เราต้องรีบผักชีสนะคะ เพราะว่ามันจะมีเวลาจำกัดด้วย ถ้าเวลาเราไม่ทันก็เราก็จะแพ้นะคะ ดูเวลาได้จากตรงนี้นะคะ
A mouse has been caught.
นี่ระหว่างเพื่อนเรากำลังเปลี่ยนเบนหมายถึงเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะชวนกีตาร์มาเล่นด้วยนะ น้องกีตาร์ตอนนี้น้องกีตาร์ก็อยู่ข้างๆเรากำลังเล่นอีกโมเล่นเล่นอีกอันหนึ่งนะคะ โอเค เหลือเราต้องผักชีสเหลือแค่อันเจ้าเหมียว ซอยแน่ ฉันถูกจับแล้วทุกคนช่วยฉันด้วย ทุกคนก็ไม่รู้ว่าพยายามช่วยเราหรือเปล่านะคะ แต่เราต้องดิ้นออกไปให้ได้ ก่อนที่เจ้าแมวจะจับเรานั่งจรวด ไม่ทันแล้ว เราต้องดิ้นอันนี้เพื่อ เพื่อยื้อเวลานะ ใน รอจนกว่าคนมาช่วย นี่นี่เพื่อนเรามาช่วยแล้ว แทงไปนะคะ เพื่อเราจะได้ชนะนะคะทุกคน ย่าพังไปพัง ช่วยด้วยช่วยด้วยเราต้องทำจนกว่าเจ้าแมวจะมา ดีไม่กี่วิเท่านั้น เราต้องพยายามลุกขึ้นให้ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เจ้าเหมียวจะมา เย้เราชนะแล้วค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ